ในอดีตเนี่ยหนังไทยเราเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจัดมาประมาณเกือบเกือบแปดสิบปีเนี่ยเอาเป็นว่า ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยคนไทยหรือว่าหนังไทยเนี่ยไปเฉิดฉายตรงนั้นเนี่ยมาก่อนแล้วนะคะเท่าที่คุณและพี่บอยจะได้รู้จักว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วโด่งดังและเป็นที่ยอมรับคำว่ายอมรับก็คือเวลาเอาผลงานหนังไทยไปฉายในเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ยคนลุกขึ้นปรบมือให้ดังๆคนล่าสุดที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ภาคภูมิใจเรียกว่าเป็นลูกรักของเทศกาลหนังเมืองคานนั่นก็คือคุณอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลหนังของเขาหลายๆเรื่องเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ต้องการในเทศกาลหนังเมืองคานนะคะเป็นหนังแนวแบบอีกแนวหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ mainstream ไม่ใช่หนังเพื่อความบันเทิงนะแต่คุณอภิชาติพงศ์เขาก็มีลายเซ็นที่ชัดเจนแล้วก็เป็นที่รู้จักในเทศกาลหนังเมืองคานหรือว่าก่อนหน้านั้นถอยกลับไปอีกก็อย่างเช่นคุณเชิดทรงศรีนี่ก็อีกคนหนึ่งนะคะก็เป็นผู้กำกับในตำนานและอีกหลายคนที่เคยเดินทางไปอยู่ตรงนั้นส่วนดาราถ้าพี่บอยจำได้ที่ไปตรงนั้นแล้วแบบที่สุดเลยนะคะก็คือจาพนมจาพนมตั๊กบงกชไปเปิดตัวต้มยำกุ้งที่นั่นยาย่าหญิงเคยไปและอีกหลายคนที่ไปในฐานะนักแสดงซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราเป็นนักแสดงที่ไปในนามภาพยนตร์เรื่องนั้นและภาพยนตร์เรื่องนั้นถูกเลือกให้ไปฉายหรือถูกเลือกให้ไปประกวดในสาย competition ในนั้นมันได้รับการยกย่องเขาจะปรบมือมากนั่นคือสำหรับพี่บอยมองว่านั่นคือ tier หนึ่งคือคนที่ไปด้วยผลงานจริงๆ